สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำผักที่จะไปทำกับข้าวที่เราปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้ตลอดเป็นปีนะครับผม นี่นะครับ พระเอกของเราก็คือคะน้านะครับผมนี่ก็คือคะน้า นี่นะครับ คะน้าปกติแล้วที่ว่าเราปลูกเอาไว้ก็คือว่าเราก็จะตัดทั้งต้น นะครับ ไปรับประทานไปผัดอย่างนี้นะครับ แต่นี่ของผมเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ต้นเนี่ยผม อ่า เก็บเอาไว้เพื่อที่จะรับประทานคะน้าได้ตลอดนะครับ นี่นะครับคือจุดที่เราจะต้อง อ่าดูที่ว่าเราจะรับไปรับประทานที่ว่าผมเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ไว้กินตลอดก็นี่นะครับนี่นะครับคะน้าคือว่าคะน้านี่เรากินต้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเก็บเอาไว้ทานตลอดฉะนั้นเราก็ตัด นะครับ ผมผมก็จะตัดพวกกิ่งคะน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อจะเอาไปรับประทาน นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาพวกใบพวกนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ นะครับ นี่นะครับ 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 ตอนนี้นะครับใบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำผัดคะน้าปลาเค็มนะครับ ผม นะครับ โอ้มีสี่ต้นครับผมเก็บเอาไว้ทั้งหมดสี่ต้น นะครับ นี่นะครับ จะไปทานผัดก็จะอร่อยนะครับ ผมเราก็จะได้กินก้านตรงตรงใบนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดถึงตรงต้นมัน เพราะเราจะเก็บได้กินตลอดนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นคะน้าปกติที่ผมปลูกเอาไว้ แล้วก็เก็บขายไป แล้วก็ที่เหลือก็คือ เราก็อยากจะมีเก็บเอาไว้กินนะครับ ผมเวลาวันไหนที่เราอยากจะทานเราก็มาตัด ใบไปทานได้นะครับ ผม บางต้นก็เริ่มจะเป็นดอกแล้วนะครับ นี่เป็นดอกก็มันแก่มาเดี๋ยวก็ เก็บเมล็ดมาปลูกใหม่ได้นะครับ ผม ถ้ามันแก่ขึ้นมานี่นะครับ เราก็ตัด นี่นะครับ สังเกตได้คะน้านี่นะครับ ถ้าทุกท่านเห็นนี่นะครับคะน้าก็จะแตกออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับเขาก็จะแตก นี่แตกกิ่งแตกตามตาลนะครับ แตกมาเยอะเราก็ตัดไปผัด น้ำมันหอย เอาไปต้มจับฉ่ายอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับแล้วเก็บกินได้ตลอดไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ ผม ถ้าเรามีเก็บเอาไว้สักสิบต้นอย่างนี้ครับเราก็จะมาตัดทานได้ตลอดนะครับ หมุนเวียนกันได้ตลอดนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือแนะนำก็คือว่าสำหรับใครที่มีบ้านจัดสรร หรือมีบ้านที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ เราไม่ต้องปลูกแล้วตัดไปทานแบบครั้งเดียวจบ เราก็ปลูกเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับ เก็บเอาไว้ได้เป็นปีเลยปลูกเอาไว้สักสิบต้นนะครับ แล้วก็ ตัดใบกินตลอด ไม่ต้องไปถอนต้นทิ้งนะครับ ผมคะน้าเนี่ยถ้าเกิดบางท่านบางคนยังไม่ทราบก็เก็บกินได้เป็นปีเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ